เราตามหลัง ติดไหมโอ้โห 80% แล้วไม่ติดว่ะทุกคน เกินไปเปล่าเผื่อป้ายเผื่อสามหลังออกป้าย stop ออกไหมโอเคสามหลังออกครับ สวยงามครับติดป้าย stop ไว้ตรงนี้แล้วก็ดูดเขาครับผมโอเคโล่เขาหมดเลยครับช็อตนี้ครับ ก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการแนะนำในส่วนของจี้เครื่องรางประจำอีเวนต์นะครับว่าควรทำจี้ไหนแล้วก็แต่ละจี้เนี่ยเหมาะกับตัวอะไรหรือควรทำไม่ทำนะครับผมซึ่งมันมีจี้นึงนะครับผมที่ผมได้บอกไปนะครับว่ามันเป็นจี้ที่เหมาะกับน้องมันวอนมากครับทำให้น้องมันวอนเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นครับก็คือน้องมันวอนสีหยกนั่นเองนะครับกับนี่เลยครับผมอุปกรณ์เขียนแบบผู้พิทักษ์อวกาศสุดน่ารักนั่นเองนะครับผมเนื่องจากน้องมันวอนเนี่ยไม่มีความสามารถในส่วนของการสร้างแรงภายในตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่มีป้าย stop นั่นเองนะแต่ว่าจี้นี้นะครับผมมันมีทั้ง2อย่างภายในตัวนะครับก็คือเมื่อก่อสร้าง3หลังครับโอกาส 50% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยิงเมื่อไม่แสดงผลบวก 15% ครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันครับรับค่าก่อสร้าง 40% ของค่าผ่าน ของค่าผ่านทางขึ้นผ่านนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันครับหรือก่อสร้างครับโอกาส 65% ติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือกนั่นเองนะครับผมมันเหมาะกับน้องมันวอนสีหยกมากเลยนั่นเองนะครับผมเนื่องจากน้องมันวอนสีหยกเนี่ยไม่มี skill นะครับที่จะสร้าง land ภายในตัวนะอย่างที่ผมบอกนะครับมีแต่ skill โจมตีภายในตัวด้วยเนาะก็จะเป็นในส่วนของ เปิดโอลิมปิกนะครับผมแล้วก็ป้องกันขโมย marble นะแล้วก็เตะไปยังเกาะร้างนะเมื่อทอยผ่านนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ต่างๆก็จะเป็นที่คุ้นเคยนะครับสำหรับน้องมันวอนเนาะโดยจี้ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมก็พระเอกของเราเลยครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบผู้พิทักษ์สุดน่ารักนั่นเองนะครับถ้ามีในส่วนของออฟเมืองล็อกเนี่ยจะดีมากเลยนะครับแต่ว่าออฟเมืองล็อกใน week นี้เนี่ยมันจะไม่มานะครับรู้สึกว่าจะไม่มานะไอแสงแห่งเกียรติยศเนี่ยครับไม่มีนะครับรอบนี้นะก็นะก็ตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับผมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะจัดเจ้าตัวคอสมันวอนนะครับมาด้วยเนาะจะทำให้น้องมันวอนสีหยกเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยจี้หลักๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของหมวกราชาที่ถูกในประเทศครับมาพร้อมกับออฟ 60% ตัดนางฟ้าครับผมแล้วก็ในส่วนของรองเท้าติดปีกโค้นะครับเพิ่ม มีในส่วนของกักขังนั่นเองนะครับทำให้เรามาเล่นในส่วนของเจ้าตัวภาพฝันมายาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับออฟเบิล28ครับผม จี้ไฮไลท์เราในวันนี้ครับก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบอวกาศสุดน่ารักครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของจี้เกาะลอยฟ้าโล่ super shield นั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับออฟ70ออกเกาะนั่นเองนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าตัวจี้อุปกรณ์นะครับก็คือรีวิวทั้งจี้แล้วก็น้องมันวอนสีหยกแบบ full set กันนั่นเองนะครับโอเคไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับโอเคครับผมในส่วนของเกมแรกเนี่ยเรามาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจ้าตัวโค้นเองนะครับผมนี้ผมขออนุญาตไม่เลือกก่อนได้ไหม นะ ขออนุญาตไม่เลือกก่อนนะครับ ได้ปะ ได้ปะได้ปะได้ปะขอร้องแหละ
ได้เล่นเป็นคนที่
โอเคได้เป็นคนที่2ครับผมที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามานะแสดงประสิทธิ จะแสดงประสิทธิภาพของจี้เนี้ยจะออกมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมกับเจ้าตัว 50% นะครับย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของป้าย stop นั่นเองนะครับเหมาะกับน้องมันวอนสีหยกมากๆเลยนะครับผม
12
จี้นี้นะ ถ้าใครไม่ใช่ main มันวอนผมแนะนำอย่าทำดีกว่านะครับเว้นนี้นะข้ามๆไปเถอะครับ
พื้นที่พิเศษ
พอดีว่าผมมันเป็น main มันวอนเนี่ยก็จัดมา2สีแล้วสีชาติไม่ได้จัดมานะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะความจริงเนี่ยสีชาติก็ใ
2
ช้เซตนี้ได้ไหมเหรอ ผมว่ายากมันวอนสีชาติยากนะครับเพราะว่ามันมีสร้าง land แล้วมันไปจุดสตาร์ทไง แต่ว่ามันวอนตัวอื่นอ่ะมันมี
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้าง land ในตัว
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแล้วก็เหยียบเมืองมันจะ combo กับ
ตกพื้นที่พิเศษ
skill ที่ เป็น skill ดูดหรือไม่เป็น costume อะไรพวกนั้นอ่ะแล้วก็มัน combo ได้หลายอย่างนะส่วนมันวอนสีชาติเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมเลยไม่ได้ทำมานะ
5
5มานะครับสำหรับโคนะ แปนออกไหมอ่ะแปนออกอีกาออกด้วยไหมเนี่ยรอบนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
อีกาออกนะครับ โอเคเขาสร้างไว้ตรงหัวดักเขาเป็นนะเขาดักเราหมดเลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคมายาจันออกครับไป12ครับ สวยงามพระราม2ครับผม
12
เราไม่ทำการ warp แล้วกันนะครับผม โอเคแล้วเราจะมาตรงนี้ดีกว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
เผื่อป้ายเผื่อ3หลังออกป้าย stop ออกไหมโอเค3หลังออกครับ สวยงามครับติดป้าย stop ไว้ตรงนี้แล้วก็ดูดเขาครับผมโอเคโล่เขาหมดเลยครับช็อตนี้ครับเราจะได้ทอยแบบนี้ก็สวยงาม12ไปสวยครับผมสมแล้วที่เป็นมันวอนลูกรักนะครับโอเคมายาจันมาครับผมอันนี้เราไม่มีเก็บการ์ดนะครับผมการ์ดเนี่ยเขาจะเสียไป1รอบนั่นเองนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีบ้ามังกร ตาฉันแล้ว 12
นางฟ้าแน่นอนครับผม แล้วเราจะมาตกก่อสร้างมหัศจรรย์ครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเคได้เลือกพื้นที่ของมือที่พิเศษครับโอเคได้ขังคุกด้วยนะครับผม เราจะไม่ทำการจัดแล้วกันนะครับ เรา เอาเลยไหมเราจะไม่เอาก่อน
ตาฉันแล้ว
11ไปครับ มายาจันออกไหม
11
เหมือนมายาจันจะไม่ออกนะครับไม่เป็นไรครับมานี่ก่อนครับปึ๊บ โดนครับช็อตนี้ โอเคโคโดนครับ และเราจะมาติดป้าย stop ไว้ตรง dimension ไม่ทันไรครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมแรกนะครับผมเป็นชัยชนะของมันวอนสีหยกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนเกมถัดไปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับตานี้เราเจอกับโคอีกแล้วนะครับผมเป็น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็นะ พยายามอย่าเล่นก่อนนะครับผม มันจะดีมากเลยอันนี้ไอ้น้ำวิเศษใช่ไหมมีระเบิดสีมีติดสปริงแล้วก็มีอะไรวะ มีแลนผุดไหม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเคได้เป็นคนที่2ครับนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมถือว่าเปิดเป็นคนที่2เนี่ย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ perfect มากๆครับ ความจริงเนี่ยเราจะไม่สามารถเราจะเปลี่ยนเจ้าตัวรองเท้าปีกโค้เนี่ยเป็นรถบัสก็ได้นะครับผม
2
มันจะได้ทั้งเก็บการ์ดแล้วก็ได้ในส่วนของการ
ตกพื้นที่พิเศษ
warp ด้วยนะครับ แล้วมันแล้วแต่สายแต่ละคนที่จะใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองตาหน้าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นรถบัสดูนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
รถบัสโลกพระจันทร์นะครับ มีเก็บการ์ดนะครับแล้วก็มีในส่วนของ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนดีดนะครับ เอามาแทน dimension เนาะ
12หยุดพักก่อนนะ
โอเคเขามีออกเกาะใช่ไหม75ออกเกาะครับ
1
อ่ะ1มาครับ แบบนี้เราขอถอยหลังได้ไหมถอยหน้าหลังออกได้ปะติดไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างหลุมดำครับ อันนี้เขาโค้นี่เขาเป็นนะอู้โอเคโอเคโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนึกว่าเขาจะสร้างตรงนู้นไอ้สร้างตรงนี้ <laughs> ไอ้ตัวนี้เมาส์ชี้อยู่ครับ12ไป โอเค10
10
ไม่ warp ครับ3หลังออกไหมสวยครับ3หลังออกครับแบบนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้าย stop ไม่ออกนะครับ 65% รอบนี้นะทุกคน แต่ dimension ออกอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ย้ายไปในแถวก่อนครับ เราจะมาตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทอยเบิ้ล2กันนะครับผม มายาจันไม่ออกนะ ค่อนข้างที่จะเสียดายเลยนะครับผม
ตกพื้นที่พิเศษ
เรามาตกตรงนี้ก่อนครับ แล้วเราจะติดตั้งป้าย stop ไว้ตรงจุดนี้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห โล่เขาไม่ออกทุกคน
ทีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
มายาจันออกใช่ไหม เขามีโล่1ครั้งนะครับ ปล่อยแบบนี้ก่อน เราเก็บการ์ดร้อยก่อนครับผม
9
ไม่ทำการ warp นะครับ
เลือกเมืองที่ต้องการ
แล้วเราจะมาตรงนี้ปุ๊บ
เสี่ยงดวง
ออกการ์ดร้อยไม่ออกนะทุกคน สร้าง3หลังติดไหมโอเค ติดสวยครับขังออกไหมโอ้โหขังไม่ออก dimension ออกปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เค dimension ออกครับ เราติดป้าย stop ไว้ตรงไหนดี ติดป้าย stop ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับทำการดูดมาก่อนครับ
พิธีมอบรางวัล
โล่หมด1นะครับผม เราได้ dimension ใช่ไหม ได้ ออกไหม โอเค สวย ไม่มีเก็บการ์ด ไม่มีเก็บการ์ด อันนี้เสียดายนะครับผม ถ้าจะให้ full set จริงๆเนี่ย ผมว่าตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าไว้ทุกคน มันจะดีมากเลยนะครับ โอเค เขาไปตรงนั้นเขาน่าจะเรียกอีกาใส่เรานะครับ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เราจะมาตรงไหนดี เขาจะเรียกอีกาใส่เรา เขาเชิญเราโดนอีกาแน่นอนอย่างนี้ เราโล่หมดหนึ่งใช่ไหมเราโดนอีกาแน่นอน เขามีขังไหม เขามีขังว่ะไอตัว shooter เนี่ย
ตาฉันแล้ว
โอเค12ไปก่อนงั้น
12
สวยครับ
เสี่ยงดวง
โหการ์ดร้อยก็ยังเก็บไม่ได้นะครับทุกคน เรามาที่นครวัดดีกว่านะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ตรงนี้นครวัด4ปุ๊บ3 หลัง
ตาฉันแล้ว
โอ้ 3หลังไม่ออกว่ะทุกคน12ไป สวยงามพระราม2ครับ
12
เรา3หลัง ติดไหมโอ้โห 80% แล้วไม่ติดว่ะทุกคน
ตาฉันแล้ว
เกินไปเปล่า มาตรงนี้ครับ โดนครับ โอ้แต่ว่าเขามีการ์ดนะครับผมอันนี้เราไม่มีเก็บการ์ดนะครับทำให้มันวอนสีหยกในเล่นค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะตรงนี้นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ปุ๊บเราจะมาตรง มันต้องติดแล้วแหละช็อตนี้ ขังออกไหม ขังไม่ออกไม่เป็นไรนะครับได้พื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษอันนี้สวยเลยครับผมติดไว้ตรงนี้ก่อนครับแล้วก็ทำการดูดเขามานะครับผมอันนี้โล่เขาหมดครับแต่ก็บอกเลยว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
GG แน่นอนครับพอเราได้ในส่วนของ Dimension มานั่นเองนะครับ ถึงไม่มีเก็บการ์ดนี่ ก็เสียดายอยู่นะที่มันไม่มีเก็บการ์ดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็พอเล่นไหวอยู่นะครับสำหรับเซตนี้เนาะ เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้เป็นชัยชนะของมันวอน
ยอดนักลงทุน
สีหยกอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อีกเซตหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นเซตที่รถบัสนั่นเองครับ let's go ครับโอเคครับผมตานี้เราเจอกับน้องยอมรานั่นเองนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อาจจะได้ไม่ตึงมากเท่าไหร่นะแต่ก็ นะเพื่อจะแสดง combo นะครับผมเจ้าตัวเป็นในส่วนของ เซตนี้นั่นเองนะครับเจ้าเกิร์สคือแทนเจ้าตัวรองเท้าโค้เป็นในส่วนของรถบัสโลกพระจันทร์นั่นเองนะครับอันนี้ผมขออนุญาตทอย12 หลังแล้วครับ
10
โอ้มันออก10ว่ะไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียสครับ3 หลังไม่ออกนะทุกคนนะครับช็อตนี้12ไป
ตาฉันแล้ว
สวยครับ12นะเราจะมาที่หอสมุด B นะครับผมมาตรงนี้ปุ๊บ สร้าง3หลังครับโอเคสวยงามแต่ว่าโล่ยังไม่ชาร์จเลยนะอันนี้ป้าย stop ออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเราจะติดตั้งป้าย
สร้างแลนด์มาร์ค
stop ไว้ตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่าเราจะเอาไปเก็บการ์ดร้อยนะครับผมแล้วก็
ตาฉันแล้ว
11 ไป พอเราเบิ้ล2รอบแล้วไง
11
เราจะไม่ warp นะครับเราจะชนนะ ปึ๊บอ่ะ
เลือกเมืองต้องการได้เลย
มาตรงนี้ครับ step โอ้โหการ์ดร้อยไม่ออกนะครับทุกคนช็อตนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
เราเลยที่จะเลือกตั้งเป็นคูณ80ก่อนนะครับผมโอเคได้ติดตั้งนะครับในส่วนของป้าย stop ไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จัดงานไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ป้ายไอ้เจ้าตัวรถบัสก็ไม่ออกนะครับผม รถบัสก็ไม่ออกนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเขาเริ่มมาแล้วยอมลาเขาเริ่มมานะครับ ยังไงดี ยอมลา12มาโดนเตะไหมครับแบบนี้ครับเลือก warp ไหมไม่ warp นะครับโดนเตะไหมโอเคโดนเตะครับสวยครับ
พักก่อนนะหยุดพักก่อนนะ
มาครับอันนี้เราจะใช้ความสามารถมายาจันครับผมออกมา12สวยงามพระราม2ครับผม
12
เราจะตกไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษของเรานะครับทำการโล่หมดครับโล่เขาหมดแล้วนะครับเรา
ตกพื้นที่พิเศษ
จะทำการติดโอ้โหอันนี้ดูดครับ
พิธีมอบรางวัล
และเราจะใช้ความสามารถของเจ้าตัวรถบัสนะครับรู้สึกว่ารถบัสจะออกนะครับอันนี้โดนเก็บการ์ดจากรถบัสไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหและขายเมืองครับยังไงดีครับช็อตนี้ว่ายังไงครับและก็เป็นชัยชนะของน้องมันวอนสีหยกอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวอุปกรณ์เขียนแบบผู้พิทักษ์ อวกาศสุดน่ารักนะครับผมมาพร้อมกับการเล่น combo ของน้องมันวอนนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโหดสุดๆนั่นเองนะครับต้องเป็นมันวอนสีหยกเท่านั้นนะครับผมเนื่องจากน้องเนี่ยไม่มีสร้าง land ในตัวนั่นเองนะครับความจริงเนี่ยเล่นเซต combo นี้ก็ได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวน้องมันวอนสีหยกและถ้าใครมี costume ของน้องมันวอนสีหยกด้วยเนี่ยบอกเลยว่าจะเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นั่นเองนะก็มาเป็น full set เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับน้องมันวอนสีหยกของเรานั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมมีสีครามกับสีหยกและทั้ง2ตัวก็ full set เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ไว้เจอกันครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ